บอกว่าตรงนี้แหละบางคนถ้าสมมติจะจุดเริ่มต้นความศรัทธาพญานาค
ครับผม
บางคนก็เชื่อว่าตรงนี้แหละเราควรจะไปขอพร
แน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาพวกเราไปได้หนึ่งก็คือได้ทำบุญ
ครับ
สองก็คือได้กราบไหว้บารมีองค์พญานาคในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
พี่กิจซึ่งมีพลังความศรัทธาต่อองค์พญานาค
ครับ
เห็นบอกวันนี้พี่กิจจัดชุดใหญ่เลยจริงๆ
ใช่ครับ
ชุดใหญ่ที่วันนี้จัดคือการบวงสรวงกลางแม่น้ำโขง
ครับผม ครับ
พระธาตุจมอยู่กลางน้ำโขงห่างจากฝั่งไทย 180 เมตร องค์พระธาตุก่อด้วยอิฐถือปูนล้มตะแคงไปตามกระแสน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีฐานเหลี่ยมมุมฉากด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งฐาน องค์พระธาตุมีรูปทรงทางสถาปัตยกรรมเท่าที่ยังเหลืออยู่เป็นขั้นพื้นฐาน2ชั้น ความสูงของเจดีย์เฉพาะส่วนที่สัมผัสได้ 12.20 เมตร ความกว้างของฐานพระธาตุชั้นล่างสุด 15.80 เมตร ทั้งนี้ขณะที่ถ่ายทำเป็นช่วงน้ำขึ้นจึงเห็นเพียงยอดพระธาตุอยู่เหนือน้ำเพียงเล็กน้อย แต่หากเป็นช่วงน้ำลงก็จะสามารถเห็นองค์พระธาตุได้แบบเต็มความสูงที่กล่าวมา
ท่านผู้ชมสังเกตแปลกอยู่อย่างนึงว่าน้ำจะหมุนอย่างนั้นตลอดเวลาน้ำขึ้นเนี่ยน้ำจะเป็นอย่างนั้นตลอด
หมุนนั่นเหมือนหมุนเหมือนองค์
ขออัญเชิญพ่อนาคาแม่นาคีเสด็จลงมาประทานพรลูกขอถวายเครื่องสักการะบูชาเครื่องถวายเครื่องบวชให้แด่องค์พ่อนาคาแม่นาคี
ทำไมคลื่นมีเฉพาะตรงนั้นน่ะ
พญานาคว่าย เขาเชื่อกันว่านะเห็นน้ำไหม พญานาคจะว่ายอยู่ถึงทุกวันนี้น้ำตรงนี้เกิดขึ้นได้ยังไงน็อตก็ยังไม่มีคำตอบวันนี้ ทุกคนครับให้เราถือคนละ 1 เม็ดเพื่ออธิษฐาน
หลายคนเชื่อว่า ณพระธาตุแห่งนี้
ให้ทุกคนถือคนละ1 เม็ดเพื่ออธิษฐาน
มีองค์พ่อปู่ ที่ปกปักรักษาพระธาตุและองค์พญานาคราชที่อยู่ใต้น้ำโขงที่คอยดูแลปกปักรักษาองค์พระธาตุกลางน้ำอีกด้วย
ความได้ ตอนนี้เราจะต้องถือหยกหยกนี่เพื่ออะไรครับพี่กิตฮะ
ความหมายก็คือเป็นบารมีขององค์พญานาคที่
เป็นบารมี
เป็นบารมีที่เราจะถวายให้แก่องค์พญานาควางถวายท่านลงไปในกลางแม่น้ำโขงบุญบารมีเราแล้วแต่คนใดคนนั้นที่ลงไปดิ่งลงไปใต้พิภพไปถึงท่านหรือเปล่าแล้วแต่บุญบารมีของท่าน
เพราะฉะนั้นเราจะอธิษฐานอะไรอธิษฐานจากตรงนี้
จากตรงนี้แล้วก็ปักธูปลงไปในกระทงเดี๋ยวเราถวายกระทง
ปัจจุบันแม้พระธาตุหล้าหนองจะเป็นเพียงเศษอิฐเศษหินอยู่กลางน้ำให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาและจัดงานสมโภชในทุกวันขึ้น15ค่ำเดือน6กับช่วงเทศกาลออกพรรษาตามคำบอกกล่าวจากชาวบ้านแต่ละครั้งมักจะมีรอยเท้าพญานาคปรากฏให้เห็นบนแท่นฐานองค์พระธาตุอยู่เป็นประจำทุกปีไป